สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่แป้งค่ะ แต่รอบนี้บ่แม่นเลขของแม่แป้งเนาะค่ะบ่แม่นความฝันของแม่แป้งเป็นของลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะน้องป๊อบเพิ่นโทรมาค่ะ
ครับ
ส่งตรงมาจากกรุงเทพเลยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะแม่แป้งก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะฝันมื้อไรน้องป๊อบนี่ฝันมื้อไรคุณแม่
เพิ่นฝันเมื่อคืนเพิ่นว่า
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
จ้า
ฝันว่าจังไดนอ
เพิ่นฝันว่าน้องเฟิร์นเนาะอันน้องสาวเพิ่นว่าอันหลานแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
อันเพิ่นยังเป็นสาวอยู่ดอกเพิ่นยังบ่ทันแต่งงานดอกเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ฮ้องไห้มาหาน้องป๊อบเนาะว่า
อืม
อันเอ้ยป๊อบเขาท้องเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเอาไปท้องกับไผล่ะ <laughs> เพิ่นก็ว่าท้องกับผู้บ่าวเพิ่นน่ะจักไผเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะในความฝันน่ะเพิ่นก็บ่บอก
อืม ค่ะ
บัดนี้อุ้ยท้องก็คือใหญ่แล้วน้องป๊อบก็ว่าจั่งซี้แม่นท้องเขาได้26อันสัปดาห์บ่
ค่ะ ได้ 26สัปดาห์
อาทิตย์ แม่น
อืม
น้องเฟิร์นนั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็มีแต่ฮ้องไห้นั่นติล่ะ
อืม
อันเอื้อยเพิ่นก็ว่าท้องก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวสิเบิ่งเองสิเนาะในความฝันก็บ่ต้องบอกพ่อบอกแม่เพราะว่าพ่อแม่อยู่บ้านน่ะนะเพิ่นก็ไปหาเอื้อยเพิ่นอยู่อันสมุทรปราการน่ะ
ค่ะ อืม
เพิ่นก็ไห้ติล่ะเพิ่นว่าเพิ่นท้องเขาบ่รับผิดชอบเนาะในความฝันน่ะ
ค่ะ
อันน้องเฟิร์นนั่นไห้เพิ่นว่า
ห้องไห้
จัก แม่นว่าเพิ่นท้องได้ 26เขาบ่รับผิดชอบเพิ่นว่า
อืม ค่ะ ได้ 26สัปดาห์
แม่น
16สัปดาห์
อืม
เพิ่นก็ฝันจั่งซั้นก็เห็นแต่น้องไห้ก็บอกว่าอย่าไห้อย่าไห้จั่งซี้นะเพิ่นว่าก็
โอ้
ตื่นเพิ่นว่าสิไห้ก็ฝัน
ค่ะ
เห็นแต่น้องไห้หลายก็โอ๊ยสิต้นน้องก็บ่กล้าบอกพ่อบอกแม่
อืมค่ะ
ว่าไปเฮ็ดงานซี้นะ
ค่ะ แล้วน้องเฟิร์นนี่ อายุจักปีคุณแม่
น้องเฟิร์นบ่อัน คันแม่นเรียนก็อยู่ม.5
ถ้าแม่นเรียนก็อยู่ม
เพิ่นเรียนป
.5
วส.ปี2ปี3บ่
อืม
ม .5
ปี3 ปีนี้โอ้ยแม่ก็ลืมแล้วเนาะบัดนี้เพิ่น
ม.5
อ๋อเพิ่นรับปริญญาปีนี้แหมโอ้รับอิหยังล่ะรับวุฒิปีนี้
จักปีคะบ่าวทองพูน
บ่แม่น17 18แล้วบ่
ประมาณ
เพิ่นเกิดพศหยังหนอจำได้บ่คุณแม่พ
18 17 7 7
น้องเฟิร์นเกิด48จ้ะ
ศเกิด
เกิด48
เกิด48 เนาะ
4 5 6 7
2548
48ค่ะ เดี๋ยวแอด
5 6 7
คำนวณให้เนาะค่ะ แล้วก็
แต่ว่าแม่ก็จำบ่ได้เนาะพ.ศ.
ค่ะ แล้วก็สิเขียนลงให้กับท่านผู้ชมเนาะ
จำ
ครับ
ฮู้แต่ว่าเกิดพศ48เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวอายุเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้เนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะ
แต่ว่าอันท้องเพิ่นก็เห็นอยู่นะแต่ว่า
ครับ
อืม
มันสิเป็นอันท้องมันอันนี้ล่ะเพิ่นว่าเห็นท้องอยู่แบบว่าท้องคือคนท้องน่ะ
ท้องใหญ่
แม่น
เพราะว่าคนตั้งครรภ์เนาะ
19 ปี
ค่ะ
26 10บ่
19ปี
จักปีค่ะบ่าวทองพูน
19
19ปีเนาะอายุ19 ปี
กับ บางเทื่อมันสิออกอายุน้องบ่รู้เนาะ
ค่ะ เพราะว่า
เกิด48อายุ19ปีเนาะ
เพราะว่าเพิ่นท้องแล้วก็ได้ห้องไห้เนาะ
เพิ่นให้ว่าเขาบ่รับเพิ่นนั่นล่ะเนาะว่า
ค่ะ อืม
บ่กล้าบอกพ่อบอกแม่ย้านพ่อแม่เสียใจ
อืม
ค่ะ
ก็เลยร้องไห้เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นฝันจั่งซั้น
อืม
คือเอื้อยนี่ฝันเห็นน้อง
แม่น
ฝันว่าน้องท้อง แม่นบ่คุณแม่
แม่นจ้ะลูกอันน้องสาวนะ
อืม
ฝันว่าน้องท้อง
อืมเอื้อยฝันว่าน้องสาวนี่ท้อง
เป็นเอื้อยกันอีหลีบ่หรือลูกพี่ลูกน้อง
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
ครับ
ก็แต่ว่าเพิ่นก็เป็นน้องเนาะ
กันเนาะ
ครับ
เป็นน้อง
ค่ะ บ่แน่อาจสิมาอายุก็ได้ค่ะบ่าวทองพูน
ฝันว่าน้องท้อง ครับ
แต่ว่าอัน
ค่ะ
อายุน้องสาวเนาะ
น้องเฟิร์นน่ะมันร้องไห้เบิดคืนแหล้วในความฝันน่ะเพิ่นว่ามาหาเอื้อยเพิ่นน่ะนะมา
จั่งซั้นก็มาอายุแล้ว
อืม
บอกแต่เอื้อยป๊อบว่าเพิ่นท้องห้ามบอกพ่อบอกแม่สินะ
บาดนี้เนาะ อืมครับ
ค่ะ
เอื้อยป๊อบก็ว่าอันท้องก็ท้องเขาบ่รับก็เอื้อยสิเลี้ยงจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็ว่าหมอเพิ่นก็ว่า26ล่ะเพิ่นว่าครรภ์ที่สิ
อืม ค่ะ
26สัปดาห์เพิ่นว่า
แม่น
26สัปดาห์กับตัวเลขอะมีแค่ 2ขุมเนาะ
26 บัดนี้เขาก็เอาใบฝากคือเหมือนว่าเพิ่นไปฝากครรภ์ก็มี26สินะ
อืม
อันเอื้อยเพิ่นว่าเห็นแบบนั้น
เห็นเลข26
แม่นหมอก็เขียนว่า26สัปดาห์บ่
อืม อืม ค่ะ ตัวเลขก็สิมี26กับ19เนาะค่ะ กับ 19เป็นอายุของน้องเฟิร์นเนาะ
ก็สิ
ครับก็อย่าลืม
แม่น
ค่ะ
48เนาะครับเนาะปีเกิด เกิด 48ครับติดไว้จักหน่อย
48 ค่ะ 2548
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เป็นพ.ศ.เกิดของน้องเฟิร์นค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีจ้ามีส่ำนั้น
ฝันซ้ำนี่เนาะ
เพิ่นว่าส่ำนั้นล่ะค่ะ
ค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องป๊อบค่ะท่านผู้ชม
ค่ะเผื่อ
ลูกสาวแม่แป้งเนาะค่ะ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะสาวหนิงนี่มาตามมื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะคุณแม่
ที่7
มื้อนี้วันที่7จ้ะ
วันที่ 7เนาะค่ะมื้อนี้วันที่7แสดงว่าเพิ่นฝัน
วันที่ 7 ครับ
วันที่6 แม่นบ่ค่ะ
วันที่ 6คืนของวันที่6เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าถ้าฝันเลยเที่ยงคืนมากก็เป็นของวันที่7แล้วเนาะ
ค่ะเพิ่นฝันมื้อคืนเพิ่นว่า
ค่ะ สดๆฮ้อนๆค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของลูกสาวแม่แป้งค่ะในงวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องป๊อบสุขูสุคนค่ะ
อืม
ขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องป๊อบลูกสาวแม่แป้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แป้ง
เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะฝันเห็นน้องสาวเนาะค่ะชื่อว่าน้องเฟิร์น ท้องว่าสั่น ในความฝันนี่ฮ้องไห้เนาะค่ะน้องสาวเพิ่นนี่ฮ้องไห้เสียใจที่ท้องเนาะค่ะท้องก่อนแต่งเพิ่นว่าค่ะย่านเขาบ่รับผิดชอบเนาะค่ะในความฝัน เอื้อยนี่ก็เลยว่า น้องป๊อบนี่ก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิดูแลสิเบิ่งเองว่าสั่นแต่ว่าบ่ให้บอกพ่อบอกแม่เพิ่นว่าค่ะ แล้วน้องป๊อบนี่ก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ26 26นี่เป็นอายุการตั้งครรภ์ของน้องเฟิร์นเนาะค่ะน้องเฟิร์นนี่ตั้งครรภ์ได้26สัปดาห์เพิ่นว่าค่ะ26สัปดาห์ก็คือ26ค่ะท่านผู้ชม1919เป็นอายุของน้องเฟิร์นเนาะค่ะน้องเฟิร์นนี่อายุ19ปีเกิดพ.ศ. 2548เนาะค่ะพ.ศ.เกิดของน้องเฟิร์นเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องป๊อบสุขูสุคนค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชมกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ